สอนวาดการ์ตูนเสือ by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างรูปวงกลม แล้วก็มีส่วนของแก้มขึ้นมาเป็นหน้าเจ้าเสือนะคะ แล้วก็ลำตัวประมาณนี้นะคะ ขีดลงมาให้เป็นขา จะมีขาที่แอบซ่อนไว้ด้านหลังด้วย แล้วก็หางค่ะ แล้วก็หู โอเค แล้วก็เป็นขาด้านหน้า แต่เรามันจะมีขาเป็นอีกข้างหนึ่งที่อยู่ข้างในนะคะ จะเป็นช่วงอก กะประมาณตรงนี้ละกัน ทีนี้ก็จะเป็นจมูกปาก แล้วก็ส่วนที่เป็นแบ่งส่วนขนเหลืองกับขาวนะคะ ใส่ลูกตา ใส่ลายเสือโคร่ง ประมาณนี้นะคะ ลายข้างๆใบหน้า โอเค ตัดแบ่งส่วนขนของส่วนขานะคะ แล้วก็ลายในส่วนลำตัวและหาง ใส่ได้ตามจินตนาการเลยค่ะ อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ครูพี่เพื่อนทำให้ดูตัวอย่าง ประมาณนี้ค่ะ โอเค จากนั้นตัดเส้นด้วยปากกาดำหรือปากกาหมึกซึมนะคะ ขีดแบ่งเส้นขนบนใบหน้า โอเค แล้วก็วัดใบหู ถมดำข้างในใบหูให้ภาพดูเด่นขึ้น โอเคค่ะ วาดดวงตา แล้วก็มีแววตา จากนั้นก็ถมดำในลายของเจ้าเสือโคร่งนะคะ โอเค ค่อยๆทำไปนะคะ จากนั้นก็ลำตัว อาจจะวาดขาลงมาให้มันดูสมมาตรมากขึ้นค่ะ ประมาณนี้ ลายตรงข้างๆขา มีส่วนท้อง ขาด้านหน้า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลายเสือ ที่ลำตัว ที่ตรงอก ที่ตรงหลัง ตัดเส้นหางไปด้วยก็ได้ค่ะ โอเค จะได้เห็นเส้นชัดเจน โอเคแล้วก็ มาถมดำตรงลาย แถวตรงด้านหลัง ให้เสร็จสิ้นนะคะ โอเค จากนั้นลบทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะใครจะระบายสีก็ทำต่อได้เลยเสร็จแล้วค่ะเจ้าเสือของเราวันนี้สำหรับใครที่อยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดการ์ตูนอะไรนั้นสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะคะตามคอนแทคเหล่านี้ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ